สวัสดีครับ ร้าน M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวส่งงานลูกค้านะครับ เป็นของคุณพี่ประพลวัฒน์นะครับ สั่งไปที่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ เป็นระบบ on grid ห้า กิโลวัตต์ ที่จะไปใช้ประหยัดไฟในบ้าน โรงงาน หรือว่าเป็นออฟฟิศนะครับ ใช้กำลังไฟเท่าไหร่นะครับ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ แล้วก็ต้องการประหยัดค่าไฟเท่าไหร่นะครับ ยินดีบริการทุกท่านเลยนะครับ มีผังการต่อไปให้นะครับ ตัวนี้ใช้อนุกรมกัน แปด แผ่นนะครับ สอง ชุด สอง string เอามาเข้า string ใคร string มันเลยครับ มีสายไฟอุปกรณ์ต่อพ่วงไปให้ครบชุด มีผังการต่อให้นะครับ ลูกค้าสามารถติดตั้งเองได้เลยนะครับ มีสายไฟไป สอง ชุด ก็คือชุดละหนึ่ง string นะครับ ชุดใครชุดมันนะครับ มาเข้าที่คุณตู้ control เลย จะมีสติกเกอร์บอกทุกจุดนะครับ เข้าให้ถูกตามสติกเกอร์บอกนะครับ line เอ ซี neutral line นะครับ เข้าให้ถูกนะครับ เส้นลายคือเส้นที่มีไฟนะครับ ส่วน ซี ที ซี ที ไปคล้องด้านบนเลย คล้องด้านบนสุดคล้องเส้นลายนะครับ ลูกศรชี้ลงนะครับ ลูกศรชี้ลง ส่วน เอ ซี ไปจ้ำเข้ากับตัว main breaker ได้เลย จ้ำด้านล่างนะครับ ลูกศรคล้องด้านบนนะครับ วิธีการติดตั้ง วิธีการตรวจสอบว่าติดตั้ง ถูกต้องหรือไม่นะครับ เช็คที่หน้าเครื่องนะครับ เปิดเครื่องมาเช็คที่หน้าเครื่อง เครื่องจะต้องอ่าขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ในกรณีที่ไม่มีโหลด ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์หก อยู่เท่านี้นะครับ แต่ถ้ามีโหลดนะครับ ตอนนี้ผมจะลองทดสอบโหลดนะครับ ลองทดสอบโหลดเป็นหม้อหุงข้าวหนึ่งลูกนะครับ หม้อหุงข้าวหนึ่งลูกครับ อ่า ครับ จะผลิตนะครับ ผลิต อ่า อยู่ สามร้อย วัตต์ สี่ร้อย วัตต์นะครับ สามร้อย วัตต์ สี่ร้อย วัตต์ คือแทนหม้อหุงข้าวหนึ่งลูกนะครับ เวลาที่ผมไม่ได้ต่อหม้อหุงข้าว จะหยุดผลิตทันทีนะครับ จะลดการ อ่า หยุดการผลิตทันทีนะครับ อันนี้เป็นข้อดีและเป็นความไวของระบบนะครับ ที่ผมได้เซตไปให้ ตัวนี้ผมเซตระบบการย้อนไปให้นะครับ ทั้งซอฟต์แวร์ในเครื่องแล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์นะครับ ก็คือมี ซี ที ต่อสายไปเรียบร้อยเลยนะครับ สายที่อยู่กับตู้ control มาเสียบเข้ากับอินเวอร์เตอร์ต่อคู่ใครคู่มันนะครับ พี วี หนึ่ง พี วี สอง ชุดใครชุดมันนะครับ แล้วก็ line เอ ซี นะครับ ตัวนี้เป็น ซี ที ไปคล้องได้เลยนะครับ ลูกค้าสามารถนำไปติดตั้งเองได้เลย มีระบบป้องกัน มีสายไฟ สายกาว เหล็กแท่งกาว มีให้ครบชุดเลยนะครับ ท่านใดที่ต้องการประหยัดค่าไฟลงทุน แล้วก็คืนทุนคุ้มค่าได้ไวกว่านะครับ ได้ไวกว่าคืนทุนได้ง่าย แล้วก็ในระยะยาวเนี่ยประหยัด เงินลูกค้านะครับ ในเรื่องของการจ่ายค่าไฟได้ดีกว่านะครับ ตัวนี้จะช่วยลดการใช้กระแสไฟอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด แอมป์นะครับ สิบห้าถึงสิบเจ็ด แอมป์เลยต่อเฟสนะครับ ท่านใดที่เป็น single phase หรือ three phase นะครับ โทรมาสอบถามกันได้ครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ครับ ยินดีบริการทุกท่านครับ